สนับสนุนโดย เอนเซนเจล
เรื่องของกฎกติกาคือหนึ่งอันดับแรกคือเรื่องของอุปกรณ์ นักกีฬาที่เป็น F ขึ้นต้นด้วยคำว่า F จนถึง ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าสี่ ถึง ห้าเจ็ด นี่ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักจักร น้ำหนักจักรก็คือจะมีอยู่ที่น้ำหนักที่หนึ่งโลนะคะหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีเก้าอี้ในหน้าการนั่งแข่ง แล้วก็ก็จะมีเรื่องของสายรัด สายรัดสาย belt หมายถึงเป็นสายสำหรับเอาไว้รัดตัวเราติดกับเก้าอี้ เพื่อ safety การตกหล่น สอง ตอนแข่งไม่ให้ก้นหรือตัวเรายกกระดกขึ้นต้องนั่งแนบชิดติดกับเก้าอี้แข่งตลอดเวลาค่ะ ตอนที่เราทำการแข่ง เราออกแรงในการขว้าง ถ้าเกิดมีก้นกระดกหรือยกขึ้นมา หรือขาขยับที่เรามัดไม่แน่น ก็คือจะฟาวค่ะ ก็คือจะโดนตัดแต้มไป คือไม่เป็นแต้มไม่นับแต้มเนี้ยค่ะ ใช้เวลาในการฝึกซ้อมกีฬาชนิดนี้ หนิงเข้ามาเล่นกีฬาได้ปีนี้คือจะเข้าปีที่สาม ปีแรกก็คือหนิงแข่งที่อาเซียนพาราเกมที่ประเทศสิงคโปร์ ก็เข้ามาการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ประมาณสี่เดือน แล้วก็ไปทำการแข่งที่ประเทศสิงคโปร์อาเซียนพาราเกม วันหนึ่งฝึกช่วงเช้า หกโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง เป็นการวอร์มยืดเหยียด เพื่อเตรียมพร้อมร่างกาย รอบบ่ายก็จะเป็นบ่ายสามถึงบ่ายห้าโมงครึ่งก็จะเป็นลงอุปกรณ์ค่ะ ลงอุปกรณ์ test อุปกรณ์เงี้ยค่ะ คือหนึ่งวันเราจะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายค่ะรู้สึกท้อแท้ไหม มีบ้างค่ะ มีบ้าง หมายถึงว่าเราอาจจะตั้งความหวังมากเกินไปที่ ทำไมเราทำไม่ได้ตามสถิติที่คนอื่นเขาทำไว้ เหมือนกับเราเอาความรู้สึกมากดดันตัวเอง แล้วเราไม่สามารถที่จะทำสถิติตรงนั้นได้ ตามที่เราเคยฝึกซ้อม ถามว่ามีไหม มีบ้าง ที่เรารู้สึกว่าท้อ แต่คือท้อแล้วเราถอยไม่ได้ เราเอาแรงบันดาลใจที่การท้อของเราอะ เราก็ต้องกลับมาฝึกใหม่ ตั้งสมาธิ รวบรวมสมาธิ แล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายเราให้มากขึ้นให้กำลังใจตัวเองคือให้โอกาสตัวเองที่จะได้ลองได้ทำ กล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าเล่น แล้วก็จะนึกถึงคนทางบ้าน อย่างน้อยๆคือเราจะต้องทำให้พ่อแม่เราภาคภูมิใจในตัวเรา ถึงเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญอะไรยังไงต่อให้จะเป็นเหรียญอะไรพ่อกับแม่เราก็ต้องดีใจและภูมิใจ แล้วสิ่งสำคัญคือเอาชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วถึงจะเราถึงจะไปเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ค่ะ
ช่วงสุขภาพดีกับโรงพยาบาลธนบุรี คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมที่เป็นโรคเบาหวานหลายท่านคงจะเคยได้ยินโรคเบาหวานจอตากันนะคะ โรคนี้จะร้ายแรงกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณหมออธิบายถึงโรคเบาหวานจอตาค่ะ
ค่ะ ก็คือโรคโรคเบาหวานจอตาก็ตามชื่อนะคะ ก็คือพบได้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงมากกว่าปกติ ทีนี้พอน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดฝอยทั่วร่างกายเลยมันผิดปกติ รวมไปถึงหลอดเลือดฝอยที่อยู่ในดวงตาของเราด้วย ที่อยู่บริเวณจอตานะคะตัวโรคเบาหวานเองเนี่ยแบ่งกว้างๆออกเป็นสองระยะ
ค่ะ
ก็คือระยะที่ยังไม่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่กับระยะที่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่ ก็คือระยะที่แย่กว่านะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้มากจนกระทั่งโรคเป็นรุนแรงคนไข้ไม่ควบคุมเนี่ย ตรงบริเวณจุดรับภาพชัดเนี่ยจะเกิดการอุดตันแล้วก็ขาดเลือด ทีนี้ก็จะทำให้คนไข้สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร
แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่ามีโรคเบาหวานขึ้นจอตาของเราค่ะ
ก็คืออันเนี้ยในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเป็นน้อยคนไข้เขาจะไม่มีอาการ ดังนั้นเนี่ยคนไข้ควรจะได้รับการตรวจโดยจักษุแพทย์อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีค่ะ ก็จะทำให้รู้ว่ามันขึ้นหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วก็จะได้รักษาทัน
คือถ้าเป็นน้อยๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยังไม่ทราบว่าเป็นใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบใช่ค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าอย่างที่หมอบอกว่ามีอาการจุดรับภาพชัดบวม เพราะว่ามันเกิดได้ทุกระยะไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อย แต่ในบางคนมันก็ไม่เกิดสิ่งนี้
ค่ะ
เขาก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอยู่
แล้วโรคนี้จะมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ควรจะต้องควบคุมระดับน้ำตาลของตัวเองให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดไม่ไม่ขึ้นมาที่จอตา
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การเลเซอร์ การฉีดยาเข้าไปในวุ้นตา ถ้าร้ายแรงมากจริงๆเนี่ยก็จะต้องผ่าตัดนะคะ
โอ้ ค่ะ
อย่างการฉีดยาเข้าไปในวุ้นตาเนี่ยก็คือยาพวกนี้มันจะเข้าไปช่วยให้การรั่วซึมของหลอดเลือดลดลง แล้วก็ช่วยให้ตัวหลอดเลือดที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันฝ่อลงนะคะ
อันนี้เราฉีดยาสลบไหมคะคุณหมอคะ
ส่วน ไม่ค่ะ เราหยอดยาชา แล้วก็เราก็ฉีดเข้าไปแป๊บเดียวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่นานสามารถกลับบ้านได้
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้ายาเอาไม่อยู่เลเซอร์ก็เอาไม่อยู่ก็คือต้องผ่าตัดลูกตา
ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคนี้ค่ะ เราจะมีวิธีการป้องกันโรคนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเอ่อควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้ออกกำลังกายควบคุมอาหารตามที่คุณหมออายุรกรรมสั่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ควรจะตรวจตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาตรวจเจอแล้วว่ามันเป็นขึ้นจอตาแล้วระดับไหนระดับไหนเงี้ยความถี่มันก็จะเพิ่มขึ้นในการที่จะต้องมาตรวจนะคะ